If I call you, if I call you, best. You don't like, you don't like, you don't like, you don't like,
นะคะ
you don't like,
หมวก คู่นะคะ
you don't like, you don't like. If I call you love, you don't like, you don't like. If I call you love, you don't like, you don't like. If I call you friend, you
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดจตุจักรนะคะ วันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาชมตลาดนัดจตุจักรกันนะว่าในช่วงนี้นะคะ มันมีอะไรขายกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะนี่ก็คือจะเป็น JJ Outlet นะคะ ที่นี่ก็จะเป็นโซนของขายของมือสองนะ จะมีทั้งเสื้อผ้ากระเป๋านะคะรองเท้านะคะ อื่นๆอีกมากมายเลย เดี๋ยวพาไปดูกันก่อนเลยค่ะ
เป็นกระเป๋าค่ะ เสื้อยืดชิวๆนะคะ ไอ้นะตัวละ50 บาทนะคะ
หมวกนะคะ อันนี้นะคะใบละ150 บาทนะคะใส่ให้ดูกันเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ อะไรไหมคะ ว้าวเท่มากเลย
เป็น มาดามเลยค่ะ
Baby, something about you makes me feel like crazy, dumb and lazy about you. Makes me check out on my phone. Baby, something about you makes me feel like crazy, dumb and lazy about you. Makes me
นะคะ
check out on my phone.
หมวกคู่นะคะ
Ring, ring, my phone again. It's you, it's 3 a.m. I think you feel the same, you feel the same, babe. Something in my mind told me that you are the perfect one. I can't get you out, I will never leave. It's like my love.
แว่นตานะคะ200 บาทนะคะ นี่นะคะ นะ สวย มีความเจอ ยีนสั้นอีกแล้วนะ นี่นะ
Something in my mind told me that you are the perfect I can get you out. I will never leave aside my love. I don't want to look around, yeah. I will never let you down, yeah. Something in my mind tells me that you are the perfect one.
บาร์บี้นะคะ
ลาลีไอเทม อะไรนะลาลีไอเทมร้านนี้
ไม่มันสะกดฟอนต์มันสะกดยากไง
เขาอ่านว่าแรไอเทมไหม
ฟอนต์มันสะกดยาก
ลาลีไอเทม
ตอนนี้เราก็กำลังเดินข้ามสะพานนะคะ มาที่ส่วนของ ตลาดจตุจักรตอนกลางคืนนะคะ ข้ามสะพานจาก JJ Outlet นะคะ ก็จะมาถึงจตุจักร ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเดินดูของนะคะ ที่นี่กันนะ ก็คือไม่ได้มานานแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ ก็เลยมาเดินเล่นนิดนึงที่จตุจักรนะคะ ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศในช่วงนี้กันด้วยนะ ว่ามีอะไรขายบ้างนะคะ ไปเลี้ยงนะคะ นี่เม่นแคระนะคะ น้องแมวนะคะ น้องแมว
หน้าสั้น exotic ตัวนี้
นี่เหรอ
หน้าแบน
หน้าเบนปะ
หน้าแบน
Exotic หันหน้ามาหน่อย Exotic Exotic Exotic
exotic
มันไม่มา Exotic ไล่เสือว้าวว้าวว้าว Exotic หันหน้ามาหน่อยค่ะ อุ๊ยอุ๊ย อันนั้นมันกำลังปีนนะคะ อันนี้แมวใส่คอนแทคเลนส์สีฟ้านะคะ ว้าว ว้าว
ตาสีฟ้าหมดแล้วแมวเด็กอะ
เหรอ
โตถึงจะเปลี่ยนสี
ทำไมเธอรู้อ่ะ
ของรหัสประเทศอะ
กระต่ายนะคะ น้องกระต่ายหันหน้ามาหน่อยค่ะ น้องกระต่ายไม่ยอมหันมาเลย เฮ้ยน้องปลานะคะ ว้าว อันนี้ เสือสุมาตราหางยาวนะคะอันนี้ชื่อปลานะคะ แต่ว่าชื่อว่าเสือเพราะว่าลายมันเหมือนเสือนะคะ แล้วก็น้องเสือเยอรมันนะคะ ก็จะมีความสีสันสะท้อนแสงนะคะ สวยมากเลย น้องเต่ายักษ์นะคะ นี่นะ ตัวใหญ่มาก น้องเต่าคะอยู่มากี่ปีแล้วคะ
น้องเต่าก็คืออยู่มา 6 ปีแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะจตุจักรที่เรามาเดินในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้ามือสองกับโซนสัตว์เลี้ยงนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากที่ติดตามรับชมคลิปของเรา ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ